ปัจจุบันเนื่องจากแนวโน้มการขยายตัวของประชาชนในประเทศที่สูงขึ้น จึงมีโครงการบ้านจัดสรร ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม บ้านเดี่ยว บ้านแฝด เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้น ความต้องการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคจึงมากขึ้น สิ่งที่ตามมาทำให้ความต้องการปั้มน้ำสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว และความต้องการของปั้มน้ำในปัจจุบันคืออะไร ทน แรง และน่าเชื่อถือ และอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ในขณะที่ปั้มน้ำทุกแบรนด์ยังคงพูดถึงแต่สิ่งเดิมๆ คือ 1. ทน 2. ประหยัด 3. ได้มาตรฐานสากล ทำให้ลูกค้าต้องเลือกจากคุณสมบัติเดิมๆเหล่านั้น เพราะยังไม่มีทางเลือกที่โดนใจ เราจึงมีการทำวิจัยถึงความต้องการของลูกค้าที่แท้จริง ที่นอกเหนือจากคุณสมบัติเดิมๆ
อยากได้น้ำแรง แรงสม่ำเสมอ
อยากให้แรงดันมันคงที่
เสียงไม่ดัง
เสียงไม่ดัง
เสียงไม่ดังก็ใช่ได้ละ
ความดันน้ำคงที่
แรงน้ำคงที่สม่ำเสมอเงี้ยตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ อันแรกเลยต้องเงียบ
ถ้าเงียบแล้วได้น้ำแรงเนี่ย จะดีมากเลย
ผลลัพธ์ที่ได้คือความต้องการใหม่ที่มีอยู่ในปั๊มน้ำ kikawa นั่นก็คือ ความเงียบและมีความแรงเท่ากันทุกก๊อก ความแตกต่างอยู่ตรงที่ยังไม่มีแบรนด์ใดเข้าถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคในปัจจุบัน ที่นอกจากความทนทานแล้ว ความเงียบและแรงเท่ากันทุกก๊อก ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้บริโภคมองหา ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้มีครบถ้วนอยู่ในปั้มน้ำ kikawa ด้วยระบบการทำงานของแผงวงจรอัจฉริยะและสวิตช์ควบคุมแรงดันที่โดดเด่นจึงทำให้สูบและส่งน้ำด้วยระบบหลายใบพัด หรือ Multi-Stage Booster Systems ที่ทำให้การทำงานเงียบสนิทไร้เสียงรบกวน ไม่เป็นสนิมเพราะถังควบคุมแรงดันผลิตมาจากสแตนเลสเกรด A และภายในใช้ถุงยางไดอะแฟรมควบคุมแรงดันน้ำ เสื้อปั๊มใช้วัสดุพิเศษชั้นดีจึงไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึม ปั๊มมีแรงดันคงที่เพราะใช้เทคโนโลยีหลายใบพัดในการส่งน้ำทำให้มั่นใจได้ว่าถ้าเปิดน้ำพร้อมกันน้ำจะไหลแรงสม่ำเสมอทุกก๊อกแบบไม่มีการกระตุก การเปิดปิดน้ำแบบไม่กระชากไฟ ทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานเกินความจำเป็น ในกรณีขาดน้ำหรือมอเตอร์มีอุณหภูมิสูงเกินปกติ ตัวโพโมโปรเทคเตอร์ที่อยู่ภายในก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติ และเมื่ออุณหภูมิลดลง ปั๊มก็จะกลับมาทำงานโดยปกติ นี่คือประสิทธิภาพที่เหนือกว่าของปั้มน้ำ kikawa ปั้มน้ำ kikawa แรงไม่กักเสียงไม่กวนเจ้าตำรับความเงียบและแรง